เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนปีหนึ่ง ผมเข้าห้องน้ำในตึกเรียนตอนเย็นๆ เพราะเลิกเรียนดึกแล้วปวดท้องขึ้นมา ห้องน้ำมันเก่าๆ ไฟสลัวหลัวๆ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก รีบทำธุระให้เสร็จๆไป ตอนกำลังจะล้างมือ ผมได้ยินเสียงคนร้องไห้เบาๆ มาจากในห้องน้ำห้องหนึ่ง ตอนแรกคิดว่าหูฝาด แต่เสียงมันชัดขึ้นเรื่อยๆ เหมือนคนกำลังสะอื้น ใครน่ะ ผมถามออกไป แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ มีแต่เสียงร้องไห้ที่ดังขึ้นกว่าเดิม ผมเริ่มใจไม่ดี ผมตัดสินใจเดินไปหน้าห้องน้ำห้องนั้น แล้วเคาะประตูเบาๆ มีใครอยู่ข้างในหรือเปล่าครับ เงียบ ผมลองบิดลูกบิดประตู ปรากฏว่ามันไม่ได้ล็อก ผมค่อยๆ แง้มประตูเข้าไป สิ่งที่ผมเห็นทำให้ขนลุกซู่ ผู้หญิงคนหนึ่งนั่งก้มหน้าร้องไห้อยู่ที่พื้น ผมเห็นแค่ผมยาวๆ ปิดหน้า น้องครับ เป็นอะไรหรือเปล่า ผมถามด้วยเสียงสั่นๆ ทันใดนั้น ผู้หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้นมา หน้าเธอขาวซีด ตาแดงก่ำ แล้วจ้องมาที่ผม ไม่มีลูกตา ผมกรี๊ดสุดเสียง ถอยหลังกระแทกประตู วิ่งออกมาจากห้องน้ำแทบไม่คิดชีวิต ตั้งแต่วันนั้นผมไม่กล้าเข้าห้องน้ำในตึกนั้นอีกเลย ได้ยินว่ามีคนเคยเจออะไรแบบนี้เหมือนกัน สงสัยคงไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่เจอดีในห้องน้ำมหาลัย